สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธี เปลี่ยนกล่องหยอดเหรียญกล่องสล็อตนะครับผม เครื่องซักผ้าครับ ไม่รับเหรียญครับ ต้องดึงเอาตัวนี้ออกครับ โอเคครับ ก็ใส่เหรียญ10เข้าไปครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะแจ็คตัวนี้ก็จะต่อเข้า นะครับ แจ็คตัวนี้ก็จะต่อเข้าตรงนี้ครับผม เป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ กด reset ตรงนี้ครับ reset ตัวนี้เลื่อนลงมาข้างล่าง เดี๋ยวมาลองหยอดเหรียญดูนะครับ โอเคครับเนี่ย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับง่ายๆครับผม เครื่องก็จะ test ครับ ถ้าหยุดก็กด reset ครับผม ก็ น็อตตัวนี้ครับเข้ากับตรงนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงมาประกอบกันนะครับ ผมก็ติดป้ายไว้นะครับผมตอนที่ผมสั่งกล่องครับ โอเคครับก็ทำงานปกตินะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Just run away with me.